สะดวกไหมขอคุยหน่อยนะอ่าขอคุยหน่อยอ่าสวัสดีครับเป็นไงบ้างไฟต์นี้
ครับผม สวัสดีครับ
เป็นไงบ้าง
ก็
ก็
ครับหยุดนานด้วย
ตอนนี้ เขาหยุดนานเหรอ
ครับ
ประมาณที่เราหยุด
เกือบปีครับ
เกือบปีเลย
เฮ้ยปีนี่เหรอเขาหยุดเป็นปีเลย
ประมาณตั้งแต่ธันวาครับประมาณ
โอ้โห
สิบเดือนครับ
โอ้สิบเดือนนะแล้วไฟต์นี้เป็นไงเราเราต่อยแล้วเนี่ยมันมัน
ก็มันก็สภาพแวดล้อมนะครับ มันก็หลาย ๆ อย่างหยุดนานก็ต่อยกลางวันด้วย ผมไม่ต่อยกลางวันนานครับ
อืม มาซ้อมแบบแบบเต็มเต็มๆเลยเนี่ยประมาณประมาณกี่เดือนครับ
ประมาณก็สองวันหนึ่งเดือนครับ
ประมาณหนึ่งเดือนเต็มๆแต่โอเคมันไม่ได้ต่อยนานนะนะมันเราเราก็ยัง
ผมว่า ใช่ครับ แล้วก็ต่อยอีกอย่างก็ต่อยกลางวันด้วย
ยังอืดอยู่ เออแต่มีบางจังหวะบางช่วงนี่เรารู้สึกเราเรากลับมาได้เปรียบด้วยนะ
ครับ ครับ
เออเสียดายไหม
ก็เสียดายครับ ก็ครับอัดฉีดก็เยอะ
โอเค เหรอเออก็เสียดายนะ
แล้วศอกลูกนั้นนี่ปากนี่แตกไหม
ก็เนี่ยโดนมันก็เฉียวๆครับ
เฉียวๆเนาะแต่ไม่แตกเนาะ
ครับ ครับไม่แตก
อืมอืมอ่ะโอเค พูดถึง FC หน่อย
ก็วันนี้ก็ผมมงคลแก้วสอสมหมายนะครับ ก็ วันนี้ขอโทษแฟนมวยด้วยนะครับ แล้วก็ขอโทษ FC มงคลแก้วด้วยนะครับ ก็ไฟต์นี้ผมก็ทำเต็มที่แล้วครับรอติดตามผมไฟต์หน้านะครับ
อืม
ครับ
อ่ะเอาบูมบูมขอคุยหน่อยขอคุยหน่อยครับ ครับสวัสดีครับบูมเป็นไงครับไฟต์นี้
ครับผม ก็ก็พอใจในระดับหนึ่งครับสำหรับเอ่อฟอร์มการชกของเขานะครับ ก็เพื่อนยกอาจจะแบบว่าบางอย่างก็ไม่ได้ดั่งใจครับ เพราะว่ามันก็ห่างเรือเวทีไปนานนะครับ แต่ว่าจังหวะเด้งจังหวะอะไรก็เออบางครั้งอาจจะยังเออไม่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 ไปตามจังหวะ เพราะว่ามันเอ่อใจมันไปแต่ร่างกายมันอาจจะไม่ไป เพราะว่าเออก็เพิ่งกลับมาได้เคลื่อนไหวในรอบสิบเดือนอะไรประมาณเนี้ยครับ
อันนี้เหตุผลอย่างหนึ่งคือเขาเขาหยุดไปนานหรือเปล่า
ก็เออเขานักมวยก็หยุดนานหมดแหละนะ แต่ส่วนใหญ่เออทางด้านเขาเราไม่ได้ต่อยกลางวันนะครับ ประเด็นหลักครับก็ส่วนใหญ่ต่อยแต่กลางคืน
อืม
แล้วก็วันนี้ก็เออมาช่วงโควิดด้วยนะครับ ก็ยังมันไม่ได้ดั่งใจครับ มันก็ใช่ครับ ถ้าสมมุติได้หายใจสักไฟต์สองไฟต์ถ้าจะได้ดั่งใจมากกว่านี้ครับ
ขอให้มีไฟสองไฟอะนะ
ครับ
อ่ะ โอเคฝากถึง FC นะครับ
ครับผมก็ฝากเชียร์เพื่อนต่อไปครับมงคลแก้วสอสมหมายไฟต์นี้ก็ซ้อมมาเต็มที่แล้ววันนี้ก็พยายามเต็มที่ถึงที่สุดแล้วครับ ก็ก็ต้องขอโทษแฟนคลับ แล้วก็ทุกคนที่ติดตามเชียร์ค่ายมวยบูมเด็กเชียร์แล้วก็ค่ายมวยสอสมหมายด้วยนะครับ วันนี้ก็ถือว่าทั้งผมและเพื่อนก็ทำหน้าที่ได้เต็มที่แล้วครับ ก็ต้องขอโทษด้วยที่เอาชนะกลับมาไม่ได้ครับ
ขอบคุณครับ
นะสะดวกไหมแบ็คแมนคุยหน่อยดิคุยหน่อยดิ
ครับ
เอ อ เป็นไงบ้างไฟต์นี้
ครับ ก็ทำน้ำหนัก เยอะครับวันนี้ก็อาทิตย์ที่แล้วก็ไป จะไปต่อยสมัครเล่นครับ แล้วก็ทำน้ำหนักมามันซ้อมมันเต็มที่เท่าไหร่ครับ ก็มีสะดุด
อ๋อคือเราต้องไปต่อยสมัครเล่นด้วย
ใช่ใช่ครับอาทิตย์ที่แล้วทีนี้มันเรามีรายการที่นี่เลย
อือฮึ
เราเลยไม่ไหวเราเลย
ก็เลยบายที่นั่นไป
ครับให้เขาชนะบายไปเราเลยไม่ต่อย
อ๋อว่าต้องมาต่อยอาชีพอะนะเออแล้วการทำน้ำหนักก็เลยทำให้มันเหมือนแบบ
มันคุ้มใช่ครับต่อยอาชีพดู เหมือน
ปล่อยตัวเลยนะสับทำไปสับมา
ใช่เราเราเราซ้อมไม่เต็มที่ครับครับเหมือนแบบเราเร่งเร่งได้ไม่เต็มที่ครับ
อ๋อไม่เต็มที่ อ๋อ นี่เป็นเหตุผลมาทำให้ยกต้นๆเราอาจจะเหมือนเหมือน
ใช่ครับเราเราคุมมาเยอะแล้วทีนี้เราก็ต้องแบบอีกอย่างเราก็ไม่ได้ต่อยมาจะแปดเดือนแล้วครับ
เฮ้ยสามเดือนเหรอ
แปดเดือนตั้งแต่ต้นปีครับ
โอ้เงินเกลี้ยงแล้วเนี่ย
เออจริงแล้ว
เงินเกลี้ยงนะโอเค แต่ก็ชนะก็ได้กลับมามีเงินใหม่
ครับ
มงคลแก้ว
พูดถึงคู่ต่อสู้เราหน่อยครับเป็นไง
เขาก็ต่อยยากเขาเขาเขาเก่งครับต่อย
อืม
ต่อยยากก็อีกอย่างเขาก็ไม่ได้ต่อยนานด้วยแหละครับ
อืมเขาก็หยุดพอๆแล้วอะว่างั้นเถอะอืมแล้วนี่เรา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 มาได้ลูกที่เราคิดว่าชนะเลยเนี่ย
ใช่ครับพอ
ลูกไหน
ก็เกี่ยวล้มแล้วก็ศอกปลายปลายยกปลายยกสี่ปลายสามเนี่ยประมาณนี้ครับ
ยกสี่ ยก เออยกห้ามาได้ล้มอีก
ใช่ครับ
อ๋อก็ทำให้เรา
เราต่อยง่ายขึ้นครับ
อืมก็ชนะไปชนะไป ตอนนี้นี่ชนะติดต่อมากี่ไฟต์แล้วครับ
หกไฟต์ครับ ที่
หกไฟต์แล้ว
ครับที่ต้องเจ็ดหกไฟต์ครับ
เฮ้ยจะเอาอีกรอบไหมเนี่ยเอามวยยอดเยี่ยมอีกรอบไหมเนี่ยฮะ
แล้วถ้า ถ้ารวมหมดก็ประมาณเก้าไฟต์ครับ
เก้าไฟต์ที่ชนะติดต่อกัน
ครับ ครับเก้าไฟต์
อ่าปีนี้สงสัยจะลุ้นช่องเจ็ดมวยยอดเยี่ยมช่องเจ็ดอีกป่ะ
อีกไฟต์ครับ
อ๋ออีกนะอีกครั้งหนึงนะอ่ะพูดถึง
ครับ
FC นะครับพูดถึง FC หน่อย
ก็ก่อนอื่นก็ขอบคุณโปรโมเตอร์ป่าชุนเกียรติเพชรแล้วก็พี่เดียเกียรติเพชรแล้วก็เฮียอู๊ดสามชัยครับ ก็ไปอุบลก็อย่าลืมแวะไปทานหมูยอครับ ที่อุบลครับก็ขอบคุณ staff trainer ทีมงานทุกคนครับก็ที่ช่วยเอ่อประคบประหงมก็อย่างอาจารย์เฉียบบังครับคอยดูแลการฝึกซ้อมครับ
อ่า เฮ้ยนี่ใครขายของเลยเหรอเนี่ย
ขายของอย่างเดียวครับช่วงนี้ครับ
เฮ้ยขายของเอาเอาเอามาให้ชิมหน่อยดิเออเอาให้มาให้ชิมหน่อยเออ
เดี๋ยว ไปอุบลได้กินแน่นอนครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับครับ
ขอบคุณครับ